ใหม่แล้วครับสวยงาม
มัดเท่าไหร่คะเนี่ย
โลละ160หน่อยร้ายก็ตามขีดมันครับ
อ๋อขายเป็นโลใช่ไหมไม่ได้ขายเป็นจุ่มใช่ไหม
ครับมันรับมาเป็นโลนะครับมันขายเป็นพ่วงมาได้ที่พ่วงมันบ่ซ้ำกัน พวงหน่อยพ่วงใหญ่หน่วยสั้นหน่วยยาว
ปลาไหลธรรมดาไม่ใช่ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
อันนี้ตัวบักใหญ่อันนี้ตัวเล็ก
ร่วมของละ100ค่ะชุดนี้ไข่ร่วมจ้ะไข่ล้วนนี่จัง200ค่ะ อันนี้ไข่ตรงล้วนค่ะ อันนี้200อันนี้กล่องละ100ค่ะ มีไข่หน่อยไข่ใหญ่
มีกระดาษทั้งไฟมัน
บัวจ้ะบ่มีจ้ะได้เบิดเลยค่ะแมน
มีใบไม้ทั้งไฟบ่
บัวจ้ะ
กล่องละ100
ยกให้เบิ่งได้ค่ะจ้าได้เบิดนี่ล่ะจ้า
เจ้านี้ใหญ่ป่ะป้าไข่เก่าป่ะเนี่ย
บัวจ้ะมีแต่ไข่ใหม่ค่ะไข่เก่ามีจ้ะเบิดซุมือค่ะ
ไข่มด
ป้าเอาหนึ่ง
อ่อน
หนึ่งแล้วค่ะ
ไป
อันละสมัครกันแม่
ปีโป้กรอบ
เดี๋ยวพันแล้วกับมี90 บาทจ้า
น้
ให้เลยอันสันหาจิบจ้ะของมัดกับ90มัดใหญ่100ลดให้90 บาท ชิมไหนค่ะอีหลากินเป็นบ่ชิมเลยลูกชิม
เอาเนี่ยเอา
เออเอาเลย
โอ้ยเรียกเอาใหญ่ก็ห่างได้เลย
เป็นเยอะตัวนี้
มีแก้วว่าล่ะลูก
แขวบ่มี แอนดีดีแขวบ่มี
กินเลยลูกมัดละ50ค่ะสองมัด90 บาท
จิ้มน้ำจิ้ม
เอาเธอก็จิ้มสิ
เผ็ดนะยายไม่หวงนะ
เธอก็จิ้มเลย
อ่ะจิ้มเลยลูกจิ้มเลย โอ้ยกินเป็ดตัวนี้แสดงว่ากินตำบักหุ่งอยู่เป็นบ่ไปโรงเรียนนี่นะ
แซ่บบ่
แซ่บไหมอุ้ย
โอ้ยกินเบิดดีเธอก็อิ่มเข่าพอดีล่ะ
อย่างไรครับ
180จ้ะ
จ้ำกุ้งถุงเท่าไหร่ค่ะ
50ค่ะ
นี่ข้างก็ติด
ไหน นี่เหรอ กิน ก็ไม่เห็นตัวกุ้งวะ
ก็หมักไข่
กุ้งกับตัวแดง
หม่ำไข่นี่ไข่ป่าสิ
ไข่ปลา
อันเดียวกันก็สมไข่ป่าบ่หม่ำไข่
แมนจ้ะ
เอาอะไรดี
นี่มันขี้มันใส่
โอ้ อันนี้หม่ำไข่
อันนี้มันเป็นปลา อันนี้เป็นกุ้ง
อ๋อ
หอยเชอรี่
ไหน หอยนา
น้ำฟองน้ำพลอยไม่ด่างกับนี่นะคะ
ทางมิ่งด้วยจ้า
หมดแล้ว
สมปลาแห้งค่ะ